โอองค์ราชาทศวรรณเขาก็เป็นเพื่อนของเราพระเจ้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้เกากระหม่อมมาจากพระมหาจากวัดดูลอมอ่าคุณ วัดดูลอมนี่ลูกของเราไปศึกษาอยู่ที่นั่นสองคนนะรู้จักไหมล่ะ รู้จักไหมรู้จักว่าเจ้าค่ะคือองค์ชายหนูจิตกับองค์ชายหนูชาติใช่แล้วเอ๊ะทำไมลูกเราไม่กลับมาด้วยอ่ะมาแล้วครับ เอ๊ะแล้วทำไมไม่เข้ามาพบพ่อแม่ลูกเราอยู่ที่ไหนอะคุณ เนี่ยกับอยู่นี่ ฮะ อยู่ที่ไหนนะ อ่ะหน้าโต๊ะเหล่า ถ้าคุณแหลมวางใจก็น่าไม่ต้องแปดหน้าก็ห้าต้องแปดเหล่า ลูกเราอยู่ที่ไหนลูกรักของแม่อยู่ที่ไหนนะจ๊ะคุณพูดมาสิหรือเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันลูกฉันอยู่ที่ไหน เต็งนี่แหละกล้ากันที่อ่าหนังตรงนั้นนะ น้ำเก่าก่อนคอยแหลกกันแล้ว ลูกเราอยู่ที่ไหนนะหนุ่ยกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปสิ เนี่ยกับ องค์ชายหนูชาติอยู่ตรงนี้ไหนแล้ว นี่ ไหนอ่ะนี่นี่ สงสัยบ้าน จะมาชี้ได้ตรงพื้นท้องพระโรงว่านี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ๊ะนี่แต่ก็รู้จักชื่อลูกเรานะ นี่ไม่สบายหรือยังไงอ่ะ ลูกของเราอยู่ตรงนี้เลยทำไมมองไม่เห็นนะทำไมเราไม่ได้ยินเสียงลูกเราแรงมังลาวอ่ะตา แล้วก็พูดไปแต่กูพูดก็เหมือนมึงเลย พูดเหมือนกูนะกูตุกต้องไม่อย่างมึงเจ็บเหมือนกูนี่ เอ๊ะเป็นอะไรกันแน่ทุกกระหม่อมหรือเขาจะมาไหมไหนอ่ะแล้วทำไมเรามองไม่เห็นลูกเราอ่ะ คือพระองค์ที่ก็รับกับองค์ชายหนุชาตินั้นแกเป็นมนุษย์ช่องโลก ใช่จ้ะฉันมีลูกสองคนจ้ะอ่าไปนัวไงนะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรคุณต้องการอะไรพูดตรงๆมาดิคือว่าองค์ชายหนูชาตินั้นแกนขึ้นสวรรค์แล้ว องค์ชายหนูจิตนั้น แกกล้านองลูกเราฆ่าลูกเราแล้วเหรอเดี๋ยวอย่าไปเชื่อ แล้วลูกเราคนนี้อยู่ที่ไหนนี่ นี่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  หนุ่ยพูดให้เสด็จพ่อเข้าพระทัยดิหนุ่ยนี่ทำไมเรามองไม่เห็นแสดงว่าพระองค์ไม่มีธรรมะเรานี่เหรอไม่มีธรรมะพูดอะไรฮะปกครองไพร่ฟ้าประชาชนมาโดยตลอดเราพยายามกำจัดความทุกข์เพื่อที่จะเสริมสุขเราไม่มีธรรมะยังไงอ้าว หนังไอ้ตาย พูดมั่งถ้ากูพูดเหมือนมึงแล้วกูต้องที่มึงใหญ่แก่เหมือนนี่ องค์ชายกับกากระหม่อมทนไม่ไหวแล้วหนุ่ยทำยังไงดีอะเสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรไม่เห็นจริงๆอะวันนี้นะครับพระองค์ทำยังไงอะ พระองค์ข้าไปจูบม่อมแม่นะ รอยจูบนี่มันจะทำให้มีความซาบซึ้งนะว่างแม่ว่างลูกขอบใจหนุ่ย คนนี้ได้พ้นไม่ได้พ้นก็ได้ตายกูว่าต่อเดียว เสด็จแม่ เสด็จแม่ครับ เสด็จแม่ไม่ได้ยินเสียงลูกเลยเหรอจ๊ะ อืมตูนกระหม่อมทำไม ไม่รู้ใครคะทำไมมันมาขโมยจูบหม่อมฉันนะจูบเธอเหรอคะ โอ้นี่มันเล่นพูดผีปีศาจ เอ็งให้พูดผีพลายไปจูบเมียข้าเลยสมควรตายปลืบกลัวแล้วปลืบยามแหม่มต้องปล่อยรอดมึงกัน เออ นี่เอ็งจะมาทำไมครับผมมาปล่อยผีครับเนี่ยเจ้าผีผมเป็นคนปล่อยแล้วหรือยังครับ เราจะต้องประหารชีวิตทั้งท้องและใช่แน่นอนผ่อนกูกันนี่ ยามแหม่มมัน หนังเหมือนมึงอยู่นัก หนังเหมือนมึงอยู่นัก เสด็จแม่อย่าไปทำเขาเสด็จแม่ ทูลกระหม่อมจูบอีกแล้วจังจูบอีกแล้วเอามาเข้ามาเข้ามาในคนนี้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะมีอะไรจะรับสั่งหรือเปล่าเจ้าค่ะจับมนุษย์สองคนเนี่ยมันมาแอบอ้างว่ามันรู้จักกับลูกของเรามันเล่นพูดผีปีศาจไม่เกรงบารมีให้พูดผีปีศาจไปทำการจูบแก้มองค์ราชินีของเราเลวระยำต้องนำไปประหารชีวิตวันนี้เออตายแหมมตายวันนี้ยามแหมม ตายว่ารุงปลอมมู่นัว อ๋อ องค์ชาย องค์ชายนุสาสท่านอมาตย์ท่านมองเห็นเราเหรอพระเจ้าค่ะนี่พระองค์เสด็จมาเมื่อไหร่เนี่ย อ่าคือเรื่องราวของเรามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะโอ้มนุษย์สองโลก นี่คือคนของเราเองเสด็จพ่อเสด็จแม่นะมองไม่เห็นพระองค์อาจจะมีความรักความผูกพันจนเกินไปความรักนะมันทำให้ปิดหูปิดตาของพระองค์เมื่อท่านมองเห็นแล้วก็จงไว้ชีวิตก็ถ้ากราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่วันนี้นุ้ยก็เท่งคนของเราพระเจ้าข้าขออภัยโทษขอบใจท่านนะ นำไปประหารชีวิตดิ ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะนี่บุคคลทั้งสองนี้เป็นคนขององค์ชายนุศาสตร์ ไหนลูกเราล่ะนี่ยังไงนะประทับอยู่ตรงนี้ไหนนี่อยู่ตรงนี้บ้าอีกคนหนึ่งแล้วไปอ๋อ บายใจบายใจเปิดขึ้นใหม่แล้วก็เป็นสาขานี่บริษัท เราจัดสำนักบ้า บ้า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 สบายหัวใจไม่เจทำไรมาทำบ้า อ๋อ แหมนุกกูนี่ เสด็จแม่ อืมใครอะ เสียงใครหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ทำพระทัยให้มีสมาธิเสด็จแม่ถือว่าลูกก็คือเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย หม่อมฉันเคารพเสด็จแม่เพราะเป็นผู้อาวุโสผู้มีพระคุณได้ยินเสียงลูกแล้วยังได้ยินแล้วทำจิตใจให้มีสมาธิ แม่จะเห็นภาพของลูก เห็นลางๆนั่นละ โอ้ นุสารลูกแม่จริงๆนะนี่เสด็จแม่อย่าเพิ่งรักลูกไปเกินไปนะไม่มีใครจะยับยั้งสังขารมนุษย์ได้ผมเป็นมนุษย์สองโลกใช่แล้วแต่ผมยังมีความเคารพที่ชาติหนึ่งเราเกิดมาเป็นแม่เป็นลูกจ้า ลูกแม่ เสด็จแม่เออลูกรัก เธอพูดกับใคร ทูลกระหม่อมลูกฉันมาแล้วนี่ลูกยืนเอาบ้ากันได้หมดเออเออได้แล้วแหละหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของเธอ นั่งลงครับ ว่ามีไอ้ก็ไอ้ไปดิ ไอ้เจ๊งจ่วยกับไอ้มังได้เม็ดเม็ดอ๋อ ลูกรักกลับมาแล้วค่ะทูลกระหม่อมบ้ากันหมดมากันหมดเมือง ไอ้เจ๊งอย่ายกเราเราบ้ากันนะ แม่จ๋าผมยังต้องทูลลาแล้วล่ะอืมจะไม่อยู่กับแม่เหรอและนุสิทธิ์นะลูกพี่นุสิทธิ์น่ะกำลังมีกิเลสเหมือนมีดที่ดีมีสนิมใช่ไหมผมฉันจะไปขัดเกลาสนิมกิเลสอันนั้นและจะนำพระเชษฐากลับมาหาแม่แม่ไม่ต้องทุกข์พระทัยหรอกผมฉันมีภาระต้องทำผมฉันมีเรื่องราวทูลลาเด็ดแม่โชคดีลูกนะหอมแก้มแม่สักทีสิ เสด็จพ่อไม่เห็นลูกเลยเหรอทูลลาเพียงค่ะเสด็จพ่อนั่นลูกทำความเคารพ คนไม่เห็นลูกนะไม่มีบุญนะโอ้ลูกรักของพ่อ โชคดีนะลูกนะ ขอให้เดินทางลูกอยู่ทางนี้ควรแล้วได้ควรแล้ว ข้างในเห็นไม่เห็นก็ว่าไม่บุญนะ กูจริงแล้ววันไปตรงปลาไม่ใช่ปลาตรงที่นี่ต้องกูแก้พลันกูกินว่าหมูนี่ อันนี้ปรึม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 ไอ้แปรนั้นจึงก็ไม่ไกลเชื่อนั่นก็กลัวมาตรงนี้ตามหมดโตกมาจ้อกูกำกับมังอยากว่าหมูกูต้นเหี่ยวแตกเลยนี่ ซอยกูอยากว่าหมูปรึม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 ได้แล้วก็เบ็ดมาเจียดลิ้นเซ่หนเวียนไม่โตเจียดซอยแซ่บเลยกินน้ำจุ่มไม่ได้แล้วกูปรึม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 แล้วก็กอกล้วยก็ดูเป้าก็ตัดยอดกล้วยปรึมกูเป้ากูช่วยว่าหมูล้นกูได้ก็ว่าหมูกูกรุบว่าหมูในของกล้วยกันนี่ตกลงก็ย่อกูแต่เปือนว่าเครือกว่ามึงจักติดไม้นี่กูว่าว่าหมูกูนี่ อ้าวพอมอ้าวเขาก็เองแล้วแต่เหนื่อยแล้วหยัดแมม ออกตะไคร้มั่งอีกกลัวมู่ปิงเนี่ยกองควาย ที่ออกเรื่องไรเจือเป้เปล่า นี่กูนี่แกใกล้หัวเป้อืม กันนั้นกล่าวกระหม่อมตุลลาพระแม่เจ้าและดูแลลูกให้ดีนะคุณหนูนุ้ยครับผมตุลลาโอ้ลูกรักของพ่อโชคดีนะพรำพรำแกบาจริงนะนี่เองอะไร เออขอให้พระองค์ดังช่องระบายพระทัยและพระยากล่าวกระหม่อมทูลลาโชคดีนะชื่ออะไรนะเราอ่ะชื่อเทงโอ้โชคดีนายเทงมีเงินมีทองใช้บ้างหรือยัง ให้หนุ่ยเบลอ ก็มีอยู่แล้วห้าร้อยโอ้เยอะแล้วห้าร้อยก็พอห้าโรบอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กูกัน งานนี้นางงามหน่วยอุ้ยพอ อานากุมานะ อานางงามหน่วยไว้ปอนไม่วอนไว้ ตีปากกายเรือออกนอกกรุงศรี เรียกหน่วยแต่งก็ยอตาวมานี ปัญหามี สองในแรงจริงพี่นาสิ่งสำคัญ พี่นุ้ยพี่เท่งมานี่ก่อน เดือดร้อนแล้วผมมีดวงตาทิพย์แล้ว ผมมองเห็นไปหมดแล้วใครเดือดร้อนทุกร้อนมีความจำเป็นที่ไหนได้ยินมองเห็นไปหมด องค์ชายตาทิพย์ผู้ทิพย์แล้วเลยมนุษย์ร่องโลกใช่ฮะ มองเห็นมันเพื่อนโลกมนุษย์นี้นะมันมีทั้งธรรมะและอธรรมผมมองเห็นความเดือดร้อนของมนุษย์ที่เราจะต้องช่วยเหลือรีบด่วนครับ ผมมองเห็นแล้ว พี่นุ้ยเห็นครับเห็นหมดแล้วให้เจ๋งรูปยาอย่างร่องร่องเลยเอาเหลา มันละหล่อแดงเงิน ปล้ำเลยรูปยาเลย พี่นุ้ยอย่าพูดเป็นเล่นนะเดี๋ยวเราต้องไปที่สำนักวัดหนองแสงองค์ชายไวยราชนะขาดสองท่อนแล้ว องค์ชายใช่แต่เราช่วยชีวิตได้ มีผู้หญิงสองคนแย่งชิงศพขององค์ชายกันอยู่แต่เราไปช้าน่ะนี่แหละมนุษย์นี่แปลก แปลกเพื่อครับอยากจะช่วยมนุษย์แต่หารู้ไหมว่าการปฏิบัตินั้นคือฆ่ามนุษย์ มนุษย์ถูกตัดออกเป็นสองท่อนต่างคนต่างจะเอาอ่ะ มันจะรอดชีวิตได้ยังไงอ่านั่นแหละความรักที่ไม่ถูกต้องใช่ครูติ้งแล้วจริง เรื่องความรักเอกา สอยฮึปอกับแม่ก็ตุ่มกันแหละ พอว่าโลกกูกูไม่ให้กูไม่ให้พอเลี้ยงจัดโลกกูโลกมึงไปไหนไปตุ่มกันแต่วันนี้แม่ว่าไม่ให้แล้วเนี่ยเอาก้าวเอาหน้าเอาเรื่นเอารถเอาแต่โลกกูไม่ให้พอกูไม่ให้ก็เตี้ยงกันกูต้องควบได้แต่แล้วพอช่วยกูอมแม่ช่วยตีนติดพอช่วยคอติดเขาชิงกัน เขารักกูมึงนึกแล้วพอกันจักสุดฤทธิ์แม่ก็ยุ่งร่องตีนดอกลั่งหลันกรึบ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 กู พอว่างว่างเดินไม่ได้กำเดี๋ยวก็รักกันแรง มั่งจริงกันจริงกันแต่ตกลงได้เคยแม้นดูว่ากุยตายไอ้ปอบ ผมป้าปอป้าปอก็รักเลยกับกูแต่แกผมว่าจนมานัดเคยจนปล่อยโอมกู ทั้งที่ผมว่าโตโกแกโยโดหนุนนุปล่อยกูไว้หลัง ใช่ไม่โตโอมกูขึ้นเลยว่าจน โตหลังกูเคยจนดีอยู่ปวบปวบปวบ คือคนโอ้แววแววแกเนี่ยโอ้หัวก็ไม่ใช่รอแกเคยดีดกูก็โอ้กู กูร้องจนเตือนหายัดแม่ควันแล้ว ควรไงเลยหน่อยเนี่ยมันลาวน่าเชื่อเป็นออกไม่น่าเชื่อออกในอาชีพเพื่อกู งั้นเดี๋ยวกูต้องไปรุดสักที นุ้ยอย่าพูดเป็นเรื่องฝันอยู่ชีวิตจริงมันเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เราต้องไปที่วัดหนองแสงไปที่วัดหนองแสง คราวนี้คนมันไม่เห็นผมมีปัญหาเรื่องเสด็จพ่อเสด็จแม่ผมเป็นใจนะนุ้ยโดนเตะเมื่อกี้เจ็บไหมแน่ตามไม่เหลืองดวงใจกันนี่ก็เจ็บแล้วก็เตะนั้นผมจริงแล้วงั้นอย่าคูอุ่นนี่แหละจะแหม ตบ ฮอกกระตบฟันกระตบตัวเดียวปันเปลือนึง <laughs> ยาคูให้นี่จริงกับปูแล้วก็กัดกันกูกูบอกยาว่าปูเตี๋ยวห้องอาหาร เตี๋ยวจริงเออแต่ห้องอาหารก็เลิกแล้วนี่แกหยุดคนนี่ พยาดูปูหนังห้องอาหารดูอย่าวามลบหมดแต่กูแจ้งกับยนให้หล่อดำปูมากันไปโอ ลบมาไกลอะ อย่ามึงว่าเออไม่ลบเดินนอนหน่อยนอนห้องอาหารนะ อย่าก็ว่าถึงปูขึ้นอย่าหล่อยนแตงปังก็ปอดแตงปูจัดเปรีย ถึงอันนี้ออกตบปันตบมันเดี๋ยวนะ ถึงอันนี้ พอแทงกับยนจัดเปรียแล้วปันปลือแล้วออกตบควันตบ ฮะไม่ต้องหา นี่นี่พูดจาแต่ไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องจริงเรื่องโกหกเรื่องฝันออกมาปนเออองค์ใจกับตรงเราอยากพูดต่อไปควันโอ้ที แล่กูเป็นต้นเตะควันกันเนี่ย เอออย่ามึงอันแต่งกับยนปูมึงจัดแต่ปัดพลือวะ เตือนเออเตือนเดียว แต่ปัดพลือเออออกเดียวนะ แต่ปัดพลือกูไม่ลาวจะรวยไรตบกูพลือ กูไม่เปิดปลอกไง แม่งยังได้มันลาวเว้ย คุณนี่มีเรื่องกันทั้งวันทั้งปีเลยอุบาทนี่ ตุกเรื่องน้ำใจได้คืนนั้นนอนเบิดเบิดตื้อไว้เดียวที่ว่าคุยไปเยียวิทกูตื้อไหวไรนวลนวลจุดเกียงแล่แม่ตั้งกังหยัดแหมคุยแล่ว่าเต่าน้อยกูนอนหลอกไว้ใจเดียวอ่ะ ว่างออกจากหลังก้อยอุบาท ถ้าใจอมมันละก็ได้กินได้แหละ ทุกครั้งเนี่ยมันจะหยัดแม่ได้เลยนี่เอ้ยพอแล้วอย่าด่าพ่อล้อแม่มันน่าฟังที่ไหนอุบัติ เดี๋ยวนุ้ยเท่งเดี๋ยวผมจะให้อะไรสักอย่างนะเออนุ้ยครับคุณจะไปอย่างที่มนุษย์มองเห็นนะไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะให้นุ้ยเนี่ยภาวนาธรรมะสักบทแล้วร่างกายของนุ้ยจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงคนจะมองไม่เห็นอ๋อนุ้ยว่าอิติปิโสอิติปิโสนะครับอิติปิโสอิติปิโสอิติปิโสนั่นนะภาวนาเราไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่คนจะมองไม่เห็นนุ้ยอิติปิโสใช่คิดถึงสวรรค์คิดถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเรียบร้อยตามผมมา ร้อยแล้วนี้อิติปิโสอิติปิโสแต่กูตัวเล็กพอเล็กแต่กูไปลาดตากลางเลยกูกินไอ้เตียนมันนี่ก็จะแหละอีที่ร้อยนี่ก็จะแหละอย่านุ่มแขนเลยกูกิน กูไปเจอคือนั่นตามมันตามติ๊บดูกองไง อิติปิโสอิติปิโสอิติปิโสได้แตกเลือด โอ้ภาวนาเพื่อช่วยคนนี่ไปแตกเลือดอย่านุ่มก็ อิติปิโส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  เจงเงินกูไหมนี่ เจง อ่ะยันแม่มลอกจะได้หน่อยว่า กูทำมาไม่เห็นนะเนี่ยเจง ไอ้นุ้ย ไม่เห็นนะนุ้ยเออไอ้นุ้ย คนน้อยดีดีดี เจง นุ้ย ก๊อกนุ้ย ก๊อก นุ้ยเออ ตกใจครับไอ้นุ้ยบนไหนแล้วเขายังอยู่ที่นั้นที่ที่ไหนกูนี่ เด็ก ลูกนุ้ยกูได้ยินเสียงอยู่ ไม่มีเห็นเลย ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ยก๊อก ในจัดแรกที่เด็กตาย เห็นไหมคุณจัดอะไรให้ทำเกลือ เห็นมันลุดคุณเลย ไม่หลอกหลอกวัดเลยนะดีว่าเหลือนี่ นุ้ยเออเรากันเลยก๊อก ใจ ปนน้อย ไอ้นุ้ยมึงยืนจุ้งอะที่ ปนน้อยจัดแรกจีฮะ เออน้อยอ่ะ ก๊อก เออ น้อย เห็นแล้ว ไอ้นุ้ย ก๊อก โย่น้อยจัดแรกจีเฮ้ออาจารย์ เรียกแม่ แม่นรู้ว่าจะจริงแม่ป้า อันนี้ อันนี้วะ มึงบ่ได้ตายอ้อมเนี่ยมึงแม่น แล้วคุยแม่นรู้มึงยืนเติบอยู่ ว่าก็ไม่เห็น จัดเพื่อนกันไม่แก้มือ แต่ก็มึงจำไว้แหละคนเราเนี่ยหนุ่ยเออการดีนี่ดีนี่กูจัดนี่ถ้าคนเดินมาควันตายโหง การนิมิตไม้ตำมาข้องที่ก็นำไปช่วยมึงกินเล่ตามีตันตาเอาไปควันพักกันได้กินนานมีดปลาไปตั้งปลาได้กินนานเขาไปควันหัวคนมันติดร่างเลยข้องมันอยู่เฉยชายดอกอะ ข้องใจกับเรือถ้าเราทำเป็นอาวุธคำพิษเออกูช่วยมนุษย์อิติปิโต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  คนนั้นแหละกูไม่เห็นแล้วจริงหว่าว่า เจ๋ง เจ๋งเอ้ย อิติปิโตอิติปิโตอิติปิโตกว่าป้ามต้องไปอยู่สองเดียวกันอิติปิ โตแม่มอยู่ดิ ป้าป้าดิอยู่ดิ เออเรื่องนี้กูทำให้มุนแป้งมาจ่องกาวมามาเอ็นไม่เหลือ ลุกนี่นะจริงนี่ไอ้หนุ่ยนี่นิ้วเรา เท่งไปบีบใกล้มาเนี่ยมาครอบพอดี เอาอย่าช้าเดินทางครับ งอกลอยประจำนำโยตานี่มาละตุง ไม้มุงซาลาตาฤาษี โอปิมใจปิมจันสร้างนารี ออกนานี่ยังสับใจ ยิ่งแต่จะได้อะไร อนั้นแต่จะช่วยหรือจะฆ่า อานาน้องยา อานั้นแต่จะช่วยหรือกาน้องยา รูปการตาหน้าปะวังยิ่งนานาสงสัย มนุษย์สร้างโลกบากหน้ากลาไกลมุงซาไลกังโยกีตนอ อาผู้ที่มีเวทมนต์ หลวงพ่อ นมัสการเจ้าค่ะได้มาแล้วลูกปิ่นจันได้แล้วค่ะเออดีแล้วลูกเออทันเวลาพอดีลูก อ่อนธรรมายอมก้าวใจ ตอนนี้หนุ่ยนี่ในธรรมะ อันธรรมายอมก้าวใจในธรรมะ ด้วยสัจจะประธรรม ที่น้อมนำมิตรเสียหาย เมื่อแม่จีใจดีโมปลากับกับผู้ชาย เอามาวางกลางตอนไกลตาหนุ่ยพอจะง่ายชีวี เอามาลูก เอาทรัพย์ที่ได้ครึ่งนั้นมาเร็วๆลูกได้มาโดยดีนะลูกนะต่อเดียวถ้าสู้ไปลักไปขโมยไปบีบบังคับนั้นมันจะไม่ติดลูกนั้นสัจธรรมมันจะไม่เกิด แม่ชีว่าเพื่อลูก ก็หนูไปถึงก็หนูเข้าไปกราบแม่ชีจำหนูไม่ได้แล้วใช่ลูกเธอจะเริญวัยเติบโตขึ้น แม่ชีถามว่าใครนี่หนูบอกว่าพิมพ์จันทร์แม่บอกว่าอ๋อ พิมพ์จันทร์ศิษย์ของท่านอาจารย์วัดหนองแสงใช่และลูกเราแบ่งกันรับภาระด้วยความสงสาร แต่ถึงตอนที่พออยากรู้ว่าแม่ชีพูดพื้นนี่ตอนข้อชอบ หนูไม่ได้ขอค่ะพี่ทองเป็นคนขอ ฮะโลกมาตึงแบกแล้วทั้งนั้น ได้เหลือว่าเหลือ โอ้ย ฤาษีร้อนปาก มันหอมพอเอาไปกินกันแล้วอย่างมันไม่กรอดลงหมดนะนุกรอดลงหมด ดูดีไม่ดีนายทองครับ แม่ชีพูดเพลือลูกครับนี่ก็ยังครับผมบอกนี่น้องพิมพ์จันทร์ที่ของท่านอาจารย์วัดน้องแซงครับผมบอกว่าผมนายทองครับผมบอกอาจารย์นั้นคิดถึงแม่ชีอยู่เสมอแหละนี่ได้ก็ตอนเด็กเขียนจดหมายไปไม่รวยนะจะตามเรื่องทรัพย์ เขาบอกว่าให้หรือไม่ให้ตอนนั้นผมไม่ได้ข้อกับไปแก้วข้อเอง เอาแล้วโหลกถึงตูแล้ว ถึงตัวยังพอกินแล้วมันขั้นปากนี่ ให้น้ำลายย้อยแล้วพันปลื้อขั้นปากนี่ฤาษีสองลุงนี่กินกินขั้นขั้นนี้ อย่าเช่าดิ ดีให้เรียกแรงออกแล้วได้ยุ่ง ครับไปเอามาต่อนะครับอาจารย์เดี๋ยวคอยแลกกันอย่างเงิน รีบไปเอามาที่แค่พี่เปียกเดี๋ยวที่จ้าไปเอามาได้เรียกไปเอาตอนนู้นมา ตอนนี้ไปเอามาแก ตื้อได้พ้นแม่นในวันนี้ เรียกเอามาตั้งหมดแดงกลุ่มเร็วกว่าป่ะนี่ครับอาจารย์โอ้ใช้ลูกใช้ใช้ใช้แล้วแหละอืมนี่แหละเครื่องนี้ครับไปเอามาเรียกตอนนึงไปเอามา ห่วยชิบหายศูนย์แล้ว กล้วยน้ำว่าของคอยท้องหวีหมดแล้วนี่ น้อยไอ้น้องเมียบ่มีแล้ว คุณเก็บไว้ที่ไหนอ่ะกล้วยน้ำว้าก็หมดมันไม่เหลือมันกินหมดมันหนีไปแล้ว ให้มันหนีนี่ไปปลื้อเรา เออว่าปรำปรำออกตัวเดียวกันแล้วมึงไงตั้ง เราไปลักกล้องเขาเขามาลักกล้องเราแต่แล้วมึง เอ๊ะไปเรียกไปดูให้ดีสิไปแลดีสิ อาจารย์ครับตอนพวกผมไปวัด แม่ชีพระนี้ค่อยมามั่งโอ้เดี๋ยวลูกเออจะลืมไปพิมพ์ใจจิตแม่ชีมานี่ลูกเรียบร้อยแล้ว ดื้อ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  คนที่รู้จักรักถุงเท้าเพื่อนเพื่อนก็ต้อง